สบายดีจ้าป่าลุงบ่สู้สู่คนเด้อจ้ามื้อนี้น้องนุ่นก็กลับมาแต่โรงเรียนแล้ว
ผมก็อยากยิงๆแน่
อืม
อืมสิกินข้าวมันบ่นี่ เอ้ยคิงเพิ่นผัดกะเพรานั่นนี่ผัดกะเพราหมูหมูบดไว้ให้น้องเพิ่นนี่เด้อพี่น้อง อืมอันนี้ก็แกงหน่อไม้ แล้วก็
ไม่บ่มาไม่เนี่ยเอาไว้คือรถ
แกงหน่อไม้ข่อยแกงมื้อเช้านี่แหละแล้วก็แบ่งให้คนน้อยกินแน่
เข้าเด้อ
เพราะว่าสิแกงใหม่เลยเด้นี่พี่น้องเอ้ยนี่เด้ หน่อไม้ไหลนี่ข่อยก็เตรียมทุบแล้วนี่เด้ข่อยอาบน้ำเรียบร้อยเลย
บอกเจ้าขึ้นมาใหม่นะ
นี่เด้
ไปไว้คืนไม่ใหม่มันบ่ลุกไม่เลย
ทุบเลย บ่ลุกบ่
บ่ลุกไม่ฟ้า
แม่เข้าเด้อ
ต้องไม่จิกมันจะลุก
เออเออ ข้าวยังหนึ่งอยู่กำลังขึ้นอายเด้
เดี๋ยวไม่ลุก
อันนี้ก็ ต้มหน่อไม้อยู่พี่น้องนี่เด้เต็มหม้อเขาก็ล้างเรียบร้อยแล้วก็จังมาต้มเนาะ นึ่งข้าวยามมื้อแลงเลย
เห็นบ่ไม่ลุก
คนน้อยเฮาก็นอนหลัดแรงเด้อพี่น้องเด้อ คนนอนรับพ่อเพิ่นกล่อม นอนหลัดแรง พ่อเพิ่นก็จักเว้าอิหยังสวนอยู่มากอกคึกซะบ่นี่ เออ เข้าขึ้นแล้วจังหน่อยช่วยเอากินเด้อลูกเด้อ ขนมน่ะบ่ถือไปกินอยู่โรงเรียนน่ะย่านเจ้าหิวอยู่โรงเรียนน่ะ แม่ซื้อไว้ในลิ้นชักฮะ ทุบหน่อไม้ต้มก่อนพี่น้อง หน่อไม้ไทย หน่อไม้ลอยนี่แกงมันหอมนางมนต์เพิ่นว่าต้มถ่าเพิ่น ข่อยอาบน้ำฮักกะแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มหน่อไม้ไว้แล้วก็สิใส่ขี้แมงกิโลไว้ให้เพิ่นให้เพิ่นไปกินแกง
กินข้าวมันเนี่ยกินข้าวมันดู
ถูกเอาบ่ได้อันนั้นได้ ข่อยบ่ได้จักข่อยถูกเอา หน่อมันน้อยๆหั้นนะสิซะเออ ถูกมือเจ้าของสัวตายห่าเลยพี่น้อง
กินพักได้แม่
ใครดอกถูก
อืม
ยันแต่ตัดมือเจ้าของอะไรพี่น้อง
โอ้ยถูกหัวผัวใครนี้
ตัดขาดก็ดีกัน
ถ้ามือข่อยขาดนี่แล้วโลดเออไผสิหาเงินให้ใช้ให้กิน โอ้ยข้าวอาญาเพิ่นแล้วบัดโอ้ ถ้าถูกได้เนาะ จะให้เมียมือเมียอันขาดจบไปแล้ว เขาก็นั่งอยู่ซื่อๆเลยแหละ
แบบ
อืม คือได้จังใด มือเมียขาดนี่บ่ มือข่อยขาดก็จบแล้วแหละนี่ ข่อยสิได้ไปขุดกิโลให้กินบ่
เขาทุบอันเขาบ่เขาบ่แซ่บคน
อืมบ่แซ่บก็บ่ต้องกิน
เพราะว่าน้ำเขาในนาเขาเบื่อมันเข้ามาอยู่แถวนี้มัน
อืม
แบบแบบ
อย่ากิน
บ่แซ่บ
เดี๋ยวเขาหูนี้นี่ บอกมันน่ะจะสิจักเอาเว้ย เฮ้ยจับมีดมาให้แน่เฮ้ย
แล้วตัวดีแล้วบัดนี้
มีดอัน มีดอันนานะมีดอันด้ามดำๆน่ะอยู่ใส่เหือมาให้มาให้ข่อยลูก
ตัวดี
ข่อยจักยากนะอันนั้น
เจ็บก่อนเด้อ ดำดำบ่เห็น ไอ้กูมักใส่ดวงเดือนเป็นอย่างที่ใส่ดวง
มันน้อยมันพอดีมือข่อยหามาให้ข่อยดูค่ะ
เด่น
เอามาให้ข่อยแน่
ไปมักใส่ดวงตัวคอยห่อไว้ ดวงนั่นแหละถูกใจก่อน
โอ้ยวางให้ดีๆก็บ่ได้เนาะ ที่ปอกหัวนี่ก็ได้ มันจะเอาไปเผาเด้ หน่อไม้ไรได้นี่แกงไว้แต่หน่อไม้ไรได้นี่พี่น้องเอ้ย
ถึงว่าจะสูบไปเลย
นางลูกเอ้ยออกมาเด้อนะชุกแล้วละเข่านะมากินซะลูก นี่ก็นอนหลับแรงหาโมงเลยหกโมงแรงเลย
ไม่เห็นยาสูบข่อยวะ
บ่เห็นบ่เห็น
ข่อยความรู้ของมัน
ทุกดึกใส่กระตาเครื่องสำอางข่อยพู
ฮะ
โยน
เออแม่โอ้ย
ลายเติบพ่อแหละสามีกัน
บัดนี้อีแม่เราก็มาส่งเขา
เอาติ๊บเข่ามาสองอัน ตัวนี้เขาเย็นนะตัวนี้ ตัวนี้เขาก้นหัว กินเขาเย็นก่อน นี่ยัง อุ้ย เอา
เขาเย็นบ่มี
เออเขาเย็นตัวนี้
อันนี้เขาก็มา
เออเขาก้นหัว กินไหม กินเข่าแล้วเลยอัน ไปย่อเครื่องอันน่ะโอ๊ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันร้อน
น้องหยัง
ไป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 กินข้าวลูก
น้องหยัง
เออแม่ไปเอาเอง กินซะคะแนนจะกินข้าว เอาเบิ่งน้องลุงกินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
เดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวโตกอันมากก่อนข้าวโตกอัน
อุ้ยพี่โต
เอายังพอ
เอาบอกแม่กระดาษตองทอง ข้าวห้าเลย
ต้มหน่อไม้มันโพดโพดกินกับแจ่วกะปินี่ จักใส่แจ่วกะปิ แม่ก็หิวข้าวคือกันเลย แม่ก็มาแต่หาหน่อไม้แม่ก็หิวข้าว มาปั่นน้ำแม่ลูก
โดย
กินแกงหน่อไม้ กินละลายข้าวของฉัน กินห้องท้องก่อน หิวข้าว หกโมงว่ะ กินข้าวเย็น คือโลคักแท้นะ
มันฮ้อน
อืม ยังเบียกหนึ่งได้ใช้ขี่ไม่กิโล ลืมแหละคันไม่กิโลบ่ห้องก็เลยบ่นั่น
อืมยังไม่กิโลบ่เนี่ย
อืม อืมมาไปเขากิโลห้าไหม
อืม
อืม
มันฮ้อน เกินอีแม่บอก
เป็นไงลูก มันละลายเขาโรงเรียน เรียนยังบ่นี่ฮะ
มื้อนี้เรียนอังกฤษ คณิตศาสตร์ ภาษาลาว ศิลปะดนตรี
ได้อยู่บ่เซ็งบ่
กวดกา
ได้มากยัง
อืม
มันหมักยัง
เราบ่รู้ลืมแล้ว
อืม ครูให้คะแนนก็ลืม
แต่ล่าสุดสังคมเมื่อวานนี้ เราได้แปดจุดห้า
เอาลูกอ่ะ โอ้เก่งอ่ะแปดจุดห้า
สังคม
อังกฤษเด้
อังอังกฤษมื้อนี้ น่าจะ มื้ออื่นจึงรู้ผล
แม่ไปพังจะคุยกันกับหมู่เจ้าให้แสบ
อืม
คุยเอาการบ้านกันบ่
อืม
กินนะคะแล้วกะเพราหมู ไปดูหุงเขา อยากเขาหุงก็หุงเอามาอื่นตอนเช้า บอกไอ้ทิ้งให้ หุงเขาให้มันเยอะน้อยนึงเลย หุงเขาหุงแล้วทอดไข่เจียว แซ่บ
มื้ออื่นสิเป็นมื้อ
ซื้อเขาไปกินบ่
เอ้ยมื้อมื้ออื่นกวดกา ห้องเพลง
ซื้อไก่มาทอดไปหายบ่ เป็นมาทอดไก่ บ่กิน
ถ้าอันนี้เหลือเราสิกินอันนี้
อืมของมันจะเหลือให้เจ้า มากินเอ็นมันจะไปใส่ขี้ที่รอ จะไปหยกถาดอะไรมาให้แม่เด้อ
ไม่ใช่
ถาดน้ำแดงหน้าบ้านนะให้มาให้แม่ มาให้มาล่าง
อืม
มื้ออื่นแม่แต่งผ้าขาวให้เป็นคลินิก
อืม
ถาดผ้าขาวน้อยเลยนะต้นมะพร้าว
อืม
แม่ไปเบิ่งหมอว่าเจ้าที่อยากกินข้าวกินน้ำ มันก็เลยเห็ดให้มื้อเช้า
อืม
เอามา มื้อเช้ามาเห็ดให้
เจ้าที่อยากกินเขา
อืมเจ้าที่อยากกินข้าวกินนมพร้อม น้ำแดงใช่
อืม
มันก็เลยเห็ด เห็ดผ้าขาวให้กิน
อืม
ให้ขนมก้อนหนึ่ง
อืม อยากไปเบิ่งมาดูบอก
ต้มไข่ให้ อืม หมาดูหมอเดา งมง่ายไปนะลูก คนเปิดทางหา หัวหน้า ได้งาน
อืม
เงินดี หวานหนาพ้นอย่างเงี้ย
อืม
ได้งานงานบ่ขาดสาย กินข้าวหน่อย กินลูก มันมันใช้แล้วเป็นมาแม่กิน เมฆรับไปหมด
อืมมาเลย
รับดัดแรง อืม เอาลูก อืม กินข้าวอิ่มหยากัน อืม อ่ะน้องลูกที่เขา คำหนึ่ง คุยน้ำคำหนึ่ง กินจับไหม น้ำแค่จอง กินหลายๆลูกเอ้ยเขา เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กะ ลาไปก่อนจ้า อืม
บ๊ายบาย
ถ่ายคลิปเลยน้องลุงเรากินข้าวจากน้อย มันปิดกล่องเรากินหลายพี่น้องเราอยากอายแล้ว เดี๋ยวพี่น้องจิรอหนาฝนมันบ่ค่อยเห็นคุยมันเนาะฝนตกอยู่ซุมื้อ อันนี้ค่อยขุดตาม อันนั้นซื่อๆตามแบบวันขาวๆหันซื่อๆค่อยขุดตลอดแล้วค่อยรู้มันอยู่แนวใด มันก็บ่ค่อยเห็นนั่นแหละมันเปียกมันแฉะมันก็เลยบ่ค่อยเห็นคุยมัน ต้องถามันแดดจักสองสามมื้อแล้วก็ โอ้ยคุยจิรอซำสิหลาย ข้อยจั่งสิไปล่าใหม่พี่น้องเอ้ย อ่ะนี่ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อใส่ขี้ไว้ใส่แกงหน่อไม้ก่อน